สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามารู้จักกับท่านโซทานโคดายนะคะ นักแต่งเพลงชาวฮังการีนะคะ โคดายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลทางด้านดนตรีสากล ในปัจจุบันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะดนตรีศึกษา วันนี้ครูเกตจะนำนักเรียนมารู้จักกับท่านโคดายให้มากขึ้นนะคะ โซทานโคดายเป็นนักแต่งเพลง นักประวัติศาสตร์ดนตรี และนักการดนตรีศึกษา พ่อแม่ของเขาเป็นนักดนตรีทั้งสองคน พ่อเขาเป็นนักไวโอลิน แม่เขาเป็นนักเปียโน ด้วยเหตุนี้เองจึงส่งผลให้โคดายเล่นดนตรีได้หลายชนิด ได้แก่ เปียโน ไวโอลิน วิโอลา เชลโล รวมทั้งความสามารถในการขับร้องด้วย ในวัยเด็ก โซทานโคดายได้ร่วมเล่นดนตรีกับวงควอเต็ตของพ่อของเขา เขาทำหน้าที่เล่นวิโอลา นอกจากนั้นยังเป็นสมาชิกคณะขับร้องประสานเสียงในวงออเคสตรา ณ โบสถ์แห่งหนึ่งอีกด้วย โคดายได้เขียนเพลง ออเวนเจอร์ เพลงแรกในเมื่ออายุ 15 ปี ในปีคริสตศักราช 1900 เขาได้รับการศึกษาเกี่ยวกับดนตรีในสถาบันดนตรีแห่งหนึ่งที่เมืองบูดาเปสต์ และจบการศึกษาในปี 1905 ระหว่างนั้น โคดายเขาได้ศึกษาวิชาดนตรี เขาให้ความสนใจเกี่ยวกับคีตกวีชื่อบามและดูชินี และอิทธิพลทางด้านดนตรีของเขาส่งผลต่อชาวฮังการีเป็นอย่างมาก เขาได้วิเคราะห์บทเพลงพื้นเมืองของชาวฮังการีไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โคดายมีความเชื่อว่าถ้าต้องการให้เด็กเก่งดนตรี จะต้องมีการจัดระเบียบการสอนในโรงเรียนให้ดีเสียก่อน ดนตรีมีอิทธิพลกับทุกคน และสามารถนำดนตรีมาพัฒนาเด็กได้ โดยเฉพาะการขับร้องเพลงพื้นเมืองของชาติตนเอง ซึ่งทำให้ดนตรีใกล้ตัวเด็กมากขึ้น วิธีการสอนของโคดายนำไปพัฒนาใช้ในการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์มากที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นี่เป็นประวัติโดยย่อของโคดายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ